เจ้า Courage เป็นตัวละครหลักจากเรื่อง Courage the Cowardly Dog หรือหมาน้อยผู้กล้าหาญที่มีนิสัยขี้ขลาด กลัวนั่นกลัวนี่ไปหมดทุกอย่าง แต่ในความกลัวนั้นเมื่อต้องปกป้องคนที่รัก มันจะกล้าหาญขึ้นมาเป็นสิบเท่าเลย ซึ่งเป็นที่มาของชื่อมันนั่นเอง ตัวละครตัวนี้เป็นอีกหนึ่งไอคอนสำคัญของ Cartoon Network ในช่วงยุค เก้าสิบ ต่อเนื่องจากยุค สองพัน เลยนะครับ และมีฐานแฟนๆที่แน่นมากๆ มาจนถึงปัจจุบัน ไม่เชื่อลองไปถามได้เลยว่ามีใครไม่รู้จัก Courage ไหม การันตีว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้จักหมาน้อยผู้กล้าหาญอย่างแน่นอน และคลิปนี้ Lost in Toon Profile จะขอพาทุกคนไปย้อนความทรงจำกันหน่อย และจะพาไปเปิดแง่มุมที่ทุกคนยังไม่รู้เกี่ยวกับตัว Courage กันด้วย กับเปิดประวัติหมาน้อยผู้กล้าหาญครับเจ้า Courage นั้นเป็นหมาขนสีชมพู ตัวเล็กซึ่งไม่ได้ระบุกันว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ แต่หลายคนเดาว่าเป็นบีเกิลนะ บางคนก็เชื่อว่าเขาเป็นหมาพันธุ์ผสม Courage นั้นมีจมูกใหญ่สีดำและมีแขนขาที่ค่อนข้างเล็ก มีนิ้วมือกับนิ้วเท้าเพียงข้างละสามนิ้วเท่านั้น โดยที่นิ้วกลางจะชี้ไปข้างหน้าเสมอ ตรงนี้มีการอธิบายเอาไว้ว่ามันอาจสื่อถึงความกล้าหาญที่พร้อมจะพุ่งไปข้างหน้าเสมอ เพราะนิ้วกลางมันชี้ตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวก็เป็นได้ Courage นั้นมีหางเล็กๆสีชมพู มีจุดดำสามจุดอยู่บนหลัง นอกจากนี้ยังมีฟันที่เหมือนมนุษย์ โดยซี่หนึ่งเนี่ยจะมีฟันผุเป็นวงกลมขนาดใหญ่ด้วย ย้ำว่าใหญ่มากๆเลยนะ แม่ก็บอกแล้วว่าอย่าติดหวานไงล่ะ ในด้านนิสัยใจคอนั้น Courage เป็นหมาที่ขี้ขลาดสมชื่อ แล้วก็ขี้วิตกกังวลแบบสุดๆครับ เอาเป็นว่ากลัวแทบจะทุกอย่างเลยแหละ เป็นนิสัยที่เหมาะกับชื่อเรื่องเลย หมาน้อยสุดขี้ขลาด คือภาพจินตาที่เราเห็นก็จะเป็นเจ้าหมาน้อยมันตกใจกับทุกอย่างตรงหน้า แต่พูดก็พูดนะครับ แต่ละอย่างที่ Courage เจอมันก็น่ากลัวจริงๆนะครับ แต่แม้ว่าเขาจะขี้ตกใจหรือจะขี้กลัวขนาดไหน แต่เมื่อถึงเวลาต้องเผชิญกับอันตราย และต้องปกป้องคนที่รัก Courage จะงัดพลังแฝงออกมาแบบไม่ได้ตั้งใจ จนช่วยเหลือคนที่บ้านได้ทุกครั้ง สมชื่อเจ้า Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญจริงๆ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะความที่ Courage นั้นรักเมอเรียลมากๆ ทำให้มันเนี่ยยอมทุกอย่างเพื่อให้เมอเรียลปลอดภัย ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เราจะเห็น Courage นั้นเสียสละตัวเองเพื่อช่วยคนอื่นแบบไม่สนว่าตัวเองจะเป็นยังไงอยู่บ่อยๆ เจออันตรายก็พุ่งชนเสมอ เพียงเพื่อให้ทุกคนที่รักไม่เป็นอะไร หรือแม้กระทั่งกับอูทิส เจ้าของอีกคนที่มักจะใจร้ายกับ Courage แต่เจ้าตัวเนี่ยกลับไม่ได้โกรธเกลียดอะไรตะลุงนี่เลย แม้ว่าเขาจะปฏิบัติกับตัวเองไม่ดีเหมือนกับป้าเมอเรียลก็ตาม แต่ Courage นั้นก็ยังคงปกป้องคนที่เป็นเจ้าของอยู่เสมอ แม้บางทีจะพลาดไปบ้างก็เถอะนะ จนอูทิสโดนปู้ยี่ปู้ยำอยู่บ่อยๆ แต่ถึงยังไงก็เถอะ Courage นายทำได้ดีมากๆ เพราะภาพที่อูทิสโดนลงโทษเนี่ยมันช่างสาสมใจคนดูซะจริงๆ เป็นเหมือนกันไหมครับทุกคน นอกจากนี้นะครับ Courage ก็เป็นเหมือนหมาน้อยทั่วไปนั่นแหละชอบเล่นนู่นเล่นนี่เขาชอบสร้างปราสาททรายชอบขุดดินแล้วก็พวกกิจกรรมที่หมาทั่วไปชอบทำนั่นแหละครับสำหรับประวัติความเป็นมาของ Courage ลูกหมาตัวสีชมพูตัวนี้ถือเป็นเรื่องราวที่น่าสงสารจับใจเลยเลยครับเพราะเขานั้นเกิดในบ้านขนาดใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งก็อยู่กับพ่อแม่อย่างเฮนรี่กับเทเรซาพร้อมหน้าพร้อมตาในบ้านที่แสนจะอบอุ่นแต่ทว่าวันหนึ่งเนี่ย Courage ดันบังเอิญโดนลูกบอลอัดจนหัวไปติดกับรั้วประตูเลยต้องถูกเอาตัวไปส่งที่คลินิกสัตวแพทย์ในนาม Pets of Tomorrow เพื่อให้การช่วยเหลือซึ่งก็ช่วยออกมาได้ไม่ยากเย็นนักและเจ้าตัวก็มานั่งพักกินอมยิ้มอย่างสบายใจแต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นและมันจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลเพราะพอเขาเดินกลับมาหาพ่อแม่ที่เป็นผู้พามาเนี่ยกลับไม่เจอทั้งคู่อยู่แล้วก่อนจะได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากทางเดินและพบว่าสัตวแพทย์โรคจิตคนนั้นเป็นพวกบ้าการทดลองมันกำลังพิสูจน์ว่าการส่งสุนัขออกไปยังอวกาศพวกมันจะยังสามารถเพาะพันธุ์ในอวกาศได้หรือเปล่าซึ่งคำถามนั้นก็นำมาซึ่งการอุ้มพ่อแม่ของหมาน้อยไปครับตอนแรก Courage ก็กลัวแต่ก็รวบรวมความกล้าวิ่งตามไปแล้วก็เจอพ่อแม่ถูกขังในกระสวยอวกาศอย่างแน่นหนาไม่ว่าจะช่วยยังไงก็เปิดประตูไม่ออกโดยมีพ่อแม่เคาะประตูเรียกลูกอยู่แบบนั้นสุดท้ายไอ้หมอโรคจิตก็ตามมาเจอและไล่ล่าหมาน้อยจน Courage ต้องหนีตายเข้าไปในช่องช่องหนึ่งซึ่งช่องนั้นมันเป็นช่องทิ้งขยะและก็ร่วงตกลงมาในตรอกขยะก่อนจะต้องมองภาพยานอวกาศที่มีพ่อแม่ของเขาพุ่งออกไปสู่ดวงจันทร์แบบที่ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากโบกมือลาด้วยน้ำตาก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ยป้าเมอเรียลจะได้ผ่านมาเจอตรงนี้พอดีเธอเห็นว่าหมาน้อยตัวนี้น่าสงสารก็เลยเก็บมาเลี้ยงและก็จะเป็นเรื่องราวของหมาน้อยผู้กล้าหาญนับตั้งแต่นั้นครับซึ่งมันเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจมากๆและก็ปนเศร้าไปด้วยในเวลาเดียวกันเลยและสำหรับในตอนจบที่เป็น part แรกของเรื่อง Courage นะครับมันจะมีชื่อตอนว่า Remembrance of Courage Past ซึ่งก็จะเป็นการย้อนความทรงจำเกี่ยวกับที่มาของ Courage นั่นแหละและตัวหมาน้อยจะได้หวนกลับมาเจอหมอโรคจิตนี่อีกครั้งและมันก็จะทำแบบเดียวกันกับที่เคยทำกับพ่อแม่ของ Courage หลังหมาน้อยเนี่ยจำเรื่องราวในอดีตได้โดยมันจะจับเมอเรียลกับอูทิสที่ Courage รักที่สุดส่งไปในอวกาศบ้างแต่ทว่ารอบนี้นั้น Courage จะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่และได้ช่วยคนที่ตัวเองรักเอาไว้ได้สำเร็จก่อนจะส่งหมอโรคจิตขึ้นอวกาศไปแทนซึ่งเจ้านี่ก็จะได้พบกับฝูงสุนัขที่มันเคยส่งออกมานอกโลกเพียบเลยและได้เจอพ่อแม่ของ Courage ที่ยังไม่ตายด้วยก่อนจะโดนพวกสุนัขที่โกรธจัดรุมจัดการอย่างสาสมนั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของ Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญครับในด้านความสามารถของเจ้า Courage เนี่ยถ้าว่ากันตามตรงนะครับตัวเขาเป็นตัวการ์ตูนที่ถูกสร้างขึ้นมาในโลกการ์ตูนมันก็เลยจะเกิดความไม่สมจริงหลายอย่างที่เหนือจินตนาการซึ่งตรงนี้เขาเรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่า Toon Force นะครับซึ่งก็จะทำให้ตัวละครสามารถแหกกฎฟิสิกส์ได้แบบไม่ต้องแคร์ใดๆและข้อดีของมันอีกอย่างคือยังทำให้เรื่องราวนั้นดูตลกจากอากัปกิริยาของ Courage ที่เวอร์วังด้วยนั่นเองโดย Courage นั้นมีปอดอันทรงพลัง มากๆ คือเรียกว่าเป็น signature ของเจ้าตัวเลยนะครับกับเสียงกรี๊ดที่บาดหูคนดูมากๆ พี่แกเล่นกรี๊ดทุกตอนทุกเวลาแถมดังมากๆด้วยนะเพราะครั้งนึงในตอน The Magic Tree of Nowhere เสียงกรี๊ดของ Courage เนี่ยทรงพลังพอที่จะทำลายวัตถุบนท้องฟ้าและดวงดาวได้เลยแหละครับพลังเสียงเรียกว่าสุดยอดมากๆแต่ก็แปลกดีเหมือนกันนะที่บาดหูแค่ไหนเรากลับยิ่งชอบซะงั้นและนอกจากเสียงกรี๊ดไม่รู้จักหมดลมแล้วเนี่ย Courage นั้นยังอยู่รอดใต้น้ำและในอวกาศได้เป็นเวลานานด้วยนะครับเพราะว่ามีปอดที่ใหญ่เว่อร์ๆนั่นเอง Courage สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ดังใจนึกหลายๆครั้งเราจะเห็น Courage นั้นพยายามจะอธิบายเรื่องต่างๆให้กับเมเรียลกับโอทิสให้เข้าใจก็เลยมีท่าทางลุกลี้ลุกลนและเริ่มเปลี่ยนร่างเป็นสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นสัตว์ประหลาดเป็นเอเลี่ยนหรือแม้แต่พวกสิ่งของเช่นพวกค้อนจรวดยานอวกาศก็แปลงได้ด้วยนะและนอกจากนี้นะครับแม้เรื่องจะไม่ได้ระบุโดยตรงหรอกว่า Courage เป็นหมาซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าแต่เราก็จะเห็นบ่อยๆว่าเขาสามารถทนทานความเจ็บปวดได้ในระดับที่เหนือมนุษย์แล้วก็เหนือกว่าน้องหมาทั่วไปมากๆอย่างตอนสู้กับเมคาเคอร์เลจหุ่นยนต์หลอนในตอน Courage วี เอส เมคาเคอร์เลจเรียกว่าฟัดกันรัวๆแต่ Courage ก็ไม่เป็นไรแถมบางตอนเราจะเห็น Courage นั้นมีความรวดเร็วเหนือมนุษย์อีกด้วยนะครับนี่มันระดับซูเปอร์ฮีโร่แล้วนะเนี่ยแต่แปลกใจอยู่อย่างว่าเจ้าหมาน้อยเอ้ยแกมีพลังมากมายขนาดนี้แล้วจะกลัวอะไรล่ะครับเนี่ยนอกเหนือจากความสามารถทั่วๆไปแล้วเนี่ย Courage ยังมีพวกความสามารถพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งก็จะช่วยตอกย้ำได้ชัดๆเลยว่า Courage นั้นไม่ใช่หมาธรรมดาแต่เป็นหมาซูเปอร์ฮีโร่ Courage นั้นมีพลัง Healing Factor สามารถรักษาอาการบาดเจ็บร้ายแรงที่บางทีเนี่ยอาจถึงแก่ชีวิตก็สามารถหายได้นะครับอย่างลิ้นที่บางตอนโดนดึงขาดไปเลยก็งอกกลับมาใหม่ได้ตกลงนี่ Courage หรือด็อกพูกันแน่เนี่ยแถม Courage นั้นยังมีพลังคล้ายๆกับเวทมนต์หน่อยๆด้วยนะครับคือสามารถหยิบวัตถุที่ต้องการออกมาจากอากาศได้เลยอยู่ๆก็เสกขึ้นมาดื้อๆเลยได้แหละอันเนี้ยไม่บอกว่าเป็นเวทมนต์ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะแล้วที่เหลือก็จะเป็นพวกการทำอาหารการซ่อมของทักษะการเอาตัวรอดเพื่อจะถึงการ break the fourth wall ออกมาคุยกับคนดู Courage ก็ทำให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับถือเป็นตัวละครที่เก่งเอาเรื่องเลยในโลกของการ์ตูนและเหล่านี้ก็คือข้อมูลหลักทั้งหมดของเจ้า Courage แล้วนะครับต่อไปนี้จะเป็นเรื่องน่ารู้เพิ่มเติมที่ถ้าใครอยากจะรู้จักหมาน้อยผู้กล้าหาญเพิ่มเติมไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะครับตัวละคร Courage นั้นเป็นหนึ่งในเจ็ดตัวละครที่ปรากฏตัวในทุกซีซั่นของเรื่องนี้ซึ่งก็แน่นอนเพราะเขาเป็นตัวละครหลักแถมยังเป็นตัวที่ปรากฏตัวในทุกตอนร่วมกับเมอเรียลด้วยซึ่งตรงเนี้ยมันเป็น fact ที่น่าสนใจนะครับเพราะหลายๆเรื่องเนี่ยแม้ตัวละครจะเป็นชื่อเรื่องเลยอย่างเบนเทนแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกตอนที่ตัวของเบนเทนสันจะโผล่ออกมานะครับถ้าเราสังเกตดีๆในซีซั่นแรกเนี่ยเจ้า Courage นั้นจะมีบทพูดเยอะมากๆคือพูดตลอดเลยแต่ตั้งแต่ซีซั่นที่สองเป็นต้นไปเนี่ยบทสนทนาของเขาจะถูกลดทอนลงมาเหลือเป็นแค่เสียงพึมพำกับเสียงกรี๊ดเท่านั้นประมาณว่าอืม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 อะไรประมาณนี้ครับแล้วพี่แกจะใช้ท่าทางสื่อสารเอาซึ่งก็คือการแปลงร่างเป็นนู่นเป็นนี่นั่นเองและจะมีบทพูดแบบชัดๆเลยเนี่ยน้อยมากๆซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ทีมงานเขาตั้งใจไว้และก็ได้ออกมาพูดแล้วนั่นเองครับส่วนเรื่องที่คนถกเถียงกันเยอะที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นคำถามที่ว่าเจ้า Courage นั้นเป็นหมาสายพันธุ์อะไร อ่ะ พวกเราขอถามตรงนี้ ทุกคนรู้ไหมว่า Courage เป็นหมาพันธุ์อะไร และคำตอบที่ถูกต้องที่ทีมงานเขายืนยันมาแล้วในภายหลังก็คือบีเกิลนั่นเองแหละครับ ซึ่งเป็นพันธุ์เดียวกับสนูปี้นั่นแหละ แต่ก็มีบางแหล่งเหมือนกันนะที่อ้างว่า Courage เป็นหมาพันธุ์เทอเรียด้วย ในตอน Club Cats เราจะรู้ว่า Courage ชอบดื่ม root beer มากๆ ซึ่งมันก็เหมือนกับสนูปี้เป๊ะเลยที่ชอบ root beer เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการอ้างอิงได้ว่าทั้งสองตัวนี้เป็นบีเกิลเหมือนกันนั่นเอง Courage เป็นตัวละครตัวเดียวในเรื่องที่ break the fourth wall ออกมาคุยกับคนดูได้ ซึ่งก็คุยกับเราแทบจะทุกตอนนะครับ ส่วนอีกตัวก็ไม่ได้มีการพูดบ่อยนัก แต่ก็สามารถ break the fourth wall ได้เป็นบางครั้งอย่างเจ้าแคสพี่แมวแดงของเรานั่นเอง อาหารสุดรักของ Courage คือเกี๊ยวไก่ครับ ซึ่งเปิดเผยในตอนที่ย้อนอดีตกลับไป แถมยังเป็น seafood lover อีกต่างหากนะครับ พวกหอยกุ้งมังกรแล้วก็หอยนางรมเนี่ยแกชอบมากๆเลย แต่เจ้าตัวนั้นมีปัญหาตอนแกะเปลือกอะไรพวกนี้ เพราะแกะไม่ถนัดแล้วก็มักจะเจ็บตัวอยู่เรื่อย ซึ่งเรื่องราวของ Courage the Cowardly Dog เนี่ยก็มีจุดบอดอยู่เช่นกันนะครับ พอเราจะเห็น Courage กินช็อกโกแลตอยู่บ่อยๆ ซึ่งมันเป็นความเข้าใจผิดอย่างแรง เพราะช็อกโกแลตนั้นเป็นพิษต่อสุนัขครับ ก่อนจะมาเป็น Courage เนี่ยมีการคัดคนลงเสียงให้กับตัวละครนี้มากถึง สามร้อยห้าสิบ คนเลยนะครับ แต่สุดท้ายก็เหลือแค่คุณแกล็บสไตล์คนเดียวที่ผ่านออดิชั่นมาได้ และก็เป็นคนให้เสียง Courage มาตั้งแต่แรกจนจบเลยนั่นเอง Courage นั้นมีความสามารถในการโชว์หุ่นเงาด้วยนะ แบบที่เห็นใน The Hunchback of Nowhere Courage เป็นหมาที่สามารถเลียนเสียงต่างๆได้ ซึ่งเทพขนาดที่ว่าสามารถเลียนเสียงของเมเรียลกับอูทิสได้เลยด้วย
Stupid dog! Ooga booga booga!
Courage เคยปรากฏตัวในตอน crossover ของ โอ เค เค โอ Let's Be Heroes กับตอน crossover Nexus ด้วยนะครับ แต่โผล่มาเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่พ่ายแพ้ต่อสไตร์ไป ซึ่งไอตอน crossover Nexus เนี่ยเป็นการรวมแทบจะทุกตัวใน Cartoon Network ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเลยนั่นแหละ ในเวอร์ชันภาษาอิตาลีนั้น Courage ถูกเรียกว่า Leone ซึ่งมันแปลว่าสิงโต เป็นการอ้างอิงถึงสิงโตขี้ขลาดจากเรื่อง The Wizard of Oz ครับ ที่จะมีตัวละครตัวนี้ที่ขี้ขลาดเหมือนกันเลย ส่วนในเวอร์ชันภาษาละตินเขาถูกเรียกว่าโกลาเค ฟังใหม่นะครับ โกลาเคไม่ใช่จระเข้นะครับ ซึ่งก็แปลว่ากล้าหาญเหมือนกัน และในเวอร์ชันภาษาสเปน ชื่อของเขาคืออากายาส ที่ก็แปลว่ากล้าหาญเช่นเดียวกันครับ เพราะงั้นก็ไม่แปลกที่ชื่อไทยของเราจะตั้งชื่อเรื่องว่าหมาน้อยผู้กล้าหาญนะครับ และข้อสุดท้ายจริงๆ เคยมีครั้งหนึ่งที่บริษัท Battle เอฟ บี เอ เป็นบริษัทของอิตาลีที่ได้ออกตุ๊กตา Courage คอลเลกชันพิเศษออกมาในปี สองพันสิบสอง ที่ก็จะมีขายเฉพาะในอิตาลีเท่านั้นนะครับ และแน่นอนของ rare แบบนี้ใครๆทั่วโลกก็อยากได้ใช่ไหมครับ จะรอช้าอยู่ใยล่ะ เข้า eBay ในทันที ปรากฏว่าก็มีชาวอิตาลีที่ได้เอาตุ๊กตานี้มาขายทั้งที่ออกขายแค่เฉพาะในประเทศตัวเองนะ เรียกว่าเอามาลงขายในนี้ซะอย่างนั้น ก็เลยกลายเป็นของที่อาจจะไม่ได้ limited ขนาดนั้นแล้วก็ได้ แหมก็อย่างว่านะครับ นี่มันโลกอินเทอร์เน็ตนะเนาะและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Courage ในคลิปนี้แล้วนะครับ หวังว่าดูคลิปนี้จบ ทุกคนจะรักและคิดถึงหมาน้อยผู้กล้าหาญมากขึ้นนะครับ ก่อนจากกันไปเนี่ย ขอทุกคนแค่หนึ่งไลค์ให้กับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันพอนะ แล้วพวกเราเจอกันคลิปหน้าครับ